ศูนย์ศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินงานมาเป็นระยะเวลากว่า 3 ปีแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลุกจิตสำนึกให้กับเยาวชนและบุคคลทั่วไป ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน อาทิ เช่น การจัดกิจกรรมปลูกป่าในพื้นที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร
ต้นโกงกางไม้ป่าชายเลนชนิดหนึ่งนะครับที่ ทุกท่านคงรู้จักกันดีโกงกางที่ผมถือนี่เป็นโกงกางใบเล็กจริงๆแล้วมันมี2ชนิดคือโกงกางใบเล็กและใบใหญ่แต่ที่เราจะปลูกนี่เป็นใบเล็กนะครับ
วันผ่านวันโลกหมุนและเวียนไปอาจต่างจากเมื่อวาน เราอยากขอสัญญาไม่ยอมให้เปลี่ยนไปจากวันนั้น จากนี้ต่อจากนี้จะ ทำเพื่อเธอเรื่อยไป จากนี้ต่อจากนี้จะเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป